โอเคค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็คือเนาะ book in แล้วก็เนี่ยโชว์เพื่อนๆว่าข้างในในเรือมันมีอะไรบ้าง ก็ทีนี้ก็จะแบบว่า คงจะหมดในเรื่องเรืออาจจะมีบางส่วนนะคะ เพราะว่าก็คือแต่โชว์เกือบไปหมดแล้วนะคะว่ามันจะมีคาสิโน มีเต้นรำมี theater มีโชว์ เดี๋ยวก็จะมีโชว์อีกค่ะ วันนี้ก็จะไม่มีโชว์วันแรกจะไม่มีโชว์ ก็เรื่องร้านอาหารร้านอาหารนี้ก็มีประมาณ ห้า ร้าน ห้า ร้านนี่คือเราจะ opt in opt เข้าได้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็มีอ่าบุฟเฟ่ก็มีประมาณบุฟเฟ่ about four four up อ่า buffet isn't it love in in this course?
What?
Buffet. like you walk in out anytime.
What is it? Yeah, it's a buffet, yeah.
Yeah, about four of them aren't there?
I don't know.
ก็มีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่ว่าร้านอาหารคือต้องที่เป็น proper อย่างที่ดาไปวันนี้ก็คือว่า book ไว้เลยอย่างดากับสามีกับกับน้องชายก็คืออ่าทุ่มสองทุ่มครึ่ง เพราะว่าเวลาไปถึงที่เที่ยวน่ะเราจะคือเราจะออกไปเที่ยวก็กะเวลาว่ากลับมาปุ๊บก็relax นิดนึง แล้วแต่ส่วนดาดาจะไปจิมดาจะไปออกกำลังกาย ก็ก็จะมาอาบน้ำแต่งตัวก็สองทุ่มครึ่งก็กินอาหารเสร็จหลังจากนั้นแล้วคือก็ไปดูโชว์ต่อได้ก็คือ โชว์เขาจะมีช่วงรอบหกโมงเย็นคือคนที่แบบว่าว่างมากๆ คนที่ไม่ไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูโชว์ช่วงเย็น early อย่างอย่างดา ก็จะดูช่วงสามทุ่มครึ่ง ก็คือโชว์รอบดึกว่าง่ายๆเนาะก็คือนะจบ แล้วก็มีพวกผับพวกบาร์เนี่ยคือแบบมีทั่วเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ช้อปปิ้งอย่างที่บอกเนาะค่ะไปวันนี้ก็วันแรกก็แบบว่าสาหัสเหมือนกันคือแบบ <laughs> survey ยังไม่ครบ survey ยังไม่ครบค่ะ แต่ว่าเนี่ยก็คือแบบให้มันแบบว่าคือให้รู้ว่ามีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆไป เดี๋ยววันนี้ก็จะนอนพรุ่งนี้ก็คือทางทางกัปตันเขาก็บอกว่าจะมีจะมีลมแรง แล้วดาแล้วดาอยู่ทางหัวเรือด้วย ก็จะกระทบกระเทือนมากมากมากกว่าช่วงกลางเรือกับช่วงข้างหลัง ก็มาดูกันมาลุ้นกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ โอเคไป วันนี้ก็นะคะ ตามนี้เนาะเหมือนแบบเนี่ยอย่างที่ดาเนาะอยากให้เพื่อนๆ บางคนคือไม่ได้มาแบบว่าอะไรแบบว่ามาสอนหรือมาอวดรู้มาอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเรามาแชร์ประสบการณ์ คือดาเป็นคนชอบแชร์ คือทำอะไรเราอยากแชร์บางอย่างเออเรารู้ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนเราคือไม่เคยมีประสบการณ์ไม่รู้ เราก็อยากรู้ แต่พอมาเรามีประสบการณ์เองอะเราก็อยากจะแชร์ให้คนที่เหมือนเราเมื่อก่อนอะไรเงี้ยนะคะโปรดเข้าใจกันด้วยนะคะ ตรงนี้ว่านะอยากให้เข้าใจตรงกันนะคะ โอเค บ๊ายบาย good night ค่ะเพื่อนๆ